ส่วนโป๊บนั้นก็เป็นที่รักของทุกคน ทุกคนนั้นพร้อมใจสรรเสริญเรียกโป๊บว่า พ่อ ไม่เรียกพ่อ
ทำไมอ่ะใช่
ไม่ใช่แค่ตาลคนเดียวยังมีแบบว่าพี่ปาล์มด้วยพี่ปาล์มก็เรียกพี่โป๊ปว่าพ่ออะไรอย่างงี้
ทำไมอ่ะ
ก็ไม่เราให้ความเคารพเขาไง
ให้ความเคารพ หรือเขาทำตัวยังไงเราถึงเรียกว่าพ่อเขายังไง
เขาดู
ตัวพ่อ
ตัวพ่อไงแบบละครพีเรียดอะไรอย่างงี้ค่ะเราไปขอวิชาจากเขาได้ไหมได้ไหม
แต่เขาก็ไม่ให้อะไรเลย กองนี้ยังเรียกพ่อต่อไปจะต้องโดนลุงแน่นอน เชื่อเลย
นี่เห็นเรียกพ่อพ่ออย่างเงี้ยนะดูเรียบร้อยเป็นคุณชายอย่างเงี้ยนะท่าทางก็ไม่เบานะคะชอบแกล้งคนอื่นไม่แพ้อเล็กเหมือนกันอ่ะ
อ้าวเหรอ คุณก็เป็นเหมือนอเล็กเหรอ
ไม่ค่อยแกล้งใคร
จริงเหรอ
แกล้งอะไรอ่ะพี่แกล้ง
ชอบเรียกตาว่าดำค่ะ เขาจะเรียกว่าดำดำดำมานี่ดำมานี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรียกนางเอกอย่างนี้เหรอ
เหยียดสี
แล้วแบบนี้ต้องเรียกพี่แมวว่าอะไร
อะไรอีกอะ พูดเลยฉันจะไม่รับละครคู่กับโป๊ปเลย ว่าจะบทจะมี love scene เยอะนะไม่เอาเลย
แล้วเขาจะแบบตีทุกคนค่ะไม่ใช่แบบเฉพาะตาลคนเดียว
ก็แย่เล่น
จริงจริง
เขาจะติณิชาแบบณิชาหูโผล่ณิชาหูโผล่อะไรอย่างเงี้ยแล้วบางทีก็จะเดินมาแบบทำไมหูใหญ่จังเลยอ่ะ
หูบางเฟรม
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เอาเลยแย่เล่น
แล้วมีคนอื่นเป็นเหยื่อเขาอีกไหมโดนไหม
โดนทุกคนครับ
คน
ทีมงานอะไรโดนหมด
โดน
ผมก็โดนผมโดนเตะ
คุณไปทำอะไรเขาเตะอ่ะ
ไม่ในฉากคือต้องเตะน้องมันเตะไม่โดนมันก็เหมือนกับเฟกใช่ไหมฮะก็เตะจริงๆแล้วมันดันแรงไง
อ๋อ
อย่างเงี้ยดังปั๊บอย่างเงี้ย
เหมือนที่พี่ตีตาจริงๆใช่ไหม
ตีตรงไหน
เห็นไหมเอาไม้เรียวมาหัวตาแบบวับ
เนาะสะดุ้งเลยดิ
สะดุ้งมากเลยค่ะเป็นฉากสุดท้ายที่ต้องแบบเข้าฉากด้วยกันกว่าจะปิด
กล้องแล้วไงก็เลย
เขาก็เลยฝากรอยแผลเอาไว้
นึกเรื่องพี่โป๊ปอีกเรื่อง
นี่ไง
เวลาเข้าฉากกับพี่โป๊ปณิชาจะต้องแบบคือตัวศรีจิตาจะแบบเศร้ามากที่ได้เจออะไรอย่างเงี้ยพี่โป๊ปเขาจะกวนด้วยกันแบบทำหน้าอะไรก็ไม่รู้
ใช่ใช่
แล้วก็ทำลายสมาธิมากค่ะ
นิชา
คือแบบเขาจะทำแบบ
อย่างนี้เลย
จริง
ไม่ขนาดนั้นหรอกผม
จริงไม่งั้นก็จะทำอะไรสักอย่างก่อกวน
เหรอ
ใช่ค่ะ
ได้ข่าวว่าโป๊ปเนี่ยก็เป็นคนเดียวที่ณิชาไม่กล้าไปยุ่งด้วย
อ้าว
เวลาพี่โป๊ปมากองเราจะเดาเขาไม่ได้ค่ะบางวันเขาก็มาแบบนิ่งๆแล้วก็ไม่พูดกับใครเวลาเราเข้าไปเล่นด้วยแรกๆเขาก็จะแบบ อะไรอย่างเงี้ยแบบ
เขาเครียดอยู่เปล่า
ไม่รู้แล้วพอมาอีกวันนึงเขาก็จะแกล้งทุกคนในกองอะไรอย่างเงี้ย
เดาอารมณ์ไม่ถูก
ใช่ค่ะเดาไม่ถูกเลยเขาติดมากเลย
คนเราบางทีมัน
ใจเย็น
ณิชาฟ้องเหมือนฟ้องแม่
ไม่คือ คือเวลาทุกคนเนี่ยมันก็ต้องมีอารมณ์หลาย ๆ แบบใช่ไหมฮะ
ใช่
อย่างในกองเนี้ยมันก็ไม่ใช่ว่าสนุกร่าเริงกันทุกวันทุกคนใช่ไหมบางวันก็อาจจะมานิ่งบ้างอะไรอย่างเงี้ยมันก็แล้วแต่วันอะไรอย่างเงี้ยคือไม่มีเรื่องอะไรจะเมาใช่ไหม
เฮ้ยเป็นจริง
อะไร
จริงๆครับ
ทำไม
ตั้งไง
ไม่ก็คือพี่โป๊ปเขาเป็นคนที่แบบเอ๊ะมาวันหนึ่งก็สนุก
ฉันว่าไอเนี่ยต้องได้รางวัลสมทบชาย
ใช่ค่ะ
นี่แกสมทบเขาตลอดจริงๆแล้วไม่เห็นมีใครโดนอะไรแกล้งอะไรอย่างงี้บ้างเหรอ
แกล้งเยอะค่ะพี่อะไรแกล้งทุกคนแม้แต่พี่เติมพุ่มกลับก็แกล้งค่ะ
ไปกันใหญ่แล้วนะคะคุณเนี่ย
ขโมยของกินด้วย
ขโมยของกินพุ่มกับ
เขาขี้อิจฉามาก
ขี้อิจฉา
อีก
คือ
เห็น
สองคนนี้ไม่ควรอยู่ด้วยกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวฟังเขาก่อน
คือเขาจะเห็นพี่เติมมีอาหารที่ดีกว่าไม่ได้
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะ
อิจฉาอาหารพุ่มกับ
ใช่ค่ะคือพี่เติมเขาจะมีอาหารประจำที่แบบที่คลีนที่แบบสุขภาพแล้วพอพี่เล็กเห็นพี่เล็กก็จะแบบทำไมของเล็กไม่มีมั่งอ่ะ
อ้าวก็เราเป็นคนไม่คลีนไงคะ
แล้วอย่างหนึ่งที่เขาจะต้องขโมยทุกวันก็คือโค้กซีโร่ของพี่เติมค่ะ
อ๋อเหรอ
พูดเรื่องดีๆมั่งไหมแบบขนมทุเรียนที่พวกเธอได้กินกันหรือว่าแบบกุ้งแม่น้ำย่างที่เล็กเคยเลี้ยงแล้วอะไรนู่นนี่
ไม่ บุญคุณทั้งหลายมันจะจบลงตอนที่มีการล้มเลิกเกิดขึ้นเนี่ยแหละ
ใช่ค่ะคือความดีกับความไม่ดีมาชั่งกันแล้วพูดเรื่องความไม่ดีดีกว่า
ได้ยินข่าวจากสาวๆว่าในกองนะคะ มีแก๊งค่ะ ที่เรียกว่าแก๊งหลีสาว
สามปอสามปอ
สามปอโอ้ยเหมือนเพิ่งระลึกชาติได้อะ
ปอที่หนึ่ง
ปาล์มครับ
ปอสอง
ปั้น
สาม
ออบ ไม่จริงหรอกไม่ได้หลีสาวหลีสาว
รีบแก้ตัวก่อนแล้ว
ไม่หลี
อาการเขาเป็นไงแก๊งนี้เขาเป็นไง
พูดมาที่เป็นไง
ก็คงแบบว่าแซวๆแบบนักแสดงด้วยกันอย่างนี้มากกว่า ไม่ได้แบบหลีสาวแบบอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยเขาจะแซวแซวแซวคนนั้นคนนี้พี่เป๊ปมาเขาก็จะแซวพี่เป๊ปอะไรอย่างเงี้ยพี่เดียมาก็จะแซวพี่เดียอะไรเงี้ยสิวขึ้นก็จะแซวจนแบบว่าใช่ไหมเนี่ย
อีกเรื่องนึงค่ะ
ไม่หลายเรื่องจังเลยณิชาหลายเรื่องจังเลยอ่ะ
มีช่วงหนึ่งมีช่วงหนึ่งที่หนูแพ้เครื่องสำอางแล้วหน้าสิวขึ้นเขาก็จะเดินเข้ามาณิชาทำไมหน้า
อันนี้ไม่ใช่พี่อันนั้นอเล็ก
ไม่จริง
อาเล็กคนเดียว
พูดเลย
อาเล็กคนเดียว
ณิชาต้องจดจำได้ฉันรู้
คือหนูนั่ง
ไม่
หนูเป็นไงล่ะหนูนั่งแต่งหน้าอยู่หนูก็นั่งเงียบๆเขาเดินเข้ามาเขาก็จะแบบณิชาเนี่ยณิชาหน้าเป็นแบบนี้ทำให้แม่แต่งหน้ายากขึ้นรู้ไหม
ไม่ใช่พี่
อันนี้พี่เล็ก
ไม่ใช่พี่
แล้วเสร็จแล้ว
แต่งหน้ายาก
แต่พี่โป๊ปจะแบบณิชาหน้าเป็นอะไรที่หน้า
ผมเป็นห่วงน้องเขา
แต่ถามทุกวัน
เอาจริงๆพี่เป็นห่วงไหมที่บอกว่าต้องไปกดนะใช่ไหมพี่เป็นห่วงจริง
มีแค่ครั้งเดียว
แต่ที่ผมแซวณิชาคือเรื่องหูจริงๆยอมรับ อย่างเดียวจริง
เอามันออกมาสิ
หลายๆคนอาจจะไม่เชื่อเรามีเสียงยืนยันนะคะจากสมาชิกแก๊งหลีสาว
เอาแล้ว
สวัสดีครับปั้นจันเองครับก็ให้พูดถึงพี่ชายนะฮะที่รักคนหนึ่งนะครับก็คือพี่โป๊บแซบนะครับผมขอพูดเรื่องนึงกันเป็นเรื่อง IG นะครับก็พี่โป๊บเนี่ยเป็นคนที่เล่น IG แล้วก็ follow คนน้อยมากใครเปิดเข้ามาหน้า หน้าเพจของเขาเนี่ยแบบโอ้โหโคตรเท่เลยอะพี่คนนี้คนตามเป็นล้านอะแต่ว่าคนเขาไป follow คนแบบน้อยมากอะผมลงรูปกับเขาผมก็แท็กไปที่เขาแต่เขาก็ไม่เคยมา follow ผมสักทีผมก็ถามว่าเอ้ยพี่เมื่อไหร่พี่ follow ผมยังอะเออปั้นของปั้นอะไรอะของปั้นอะไรอะ เขาก็พูดอย่างเงี้ยครับแต่เขาก็ไม่ follow ทีจนกระทั่งผมต้องเอาโทรศัพท์เขาอะครับมา follow ผมซึ่งผมก็กลัวเขาจะ unfollow มากแต่เขาก็ไม่ unfollow นะครับคนจะได้มาเห็นผมบ้างแล้วก็แบบมากดไลค์ผมบ้างอะไรเงี้ยแบบแชร์สัก 5% ได้ไหมอะโป๊บแซบโป๊บแซบผมบอกเลยน้อยมากที่พี่โป๊ปจะ follow ผมคือหนึ่งในนั้นพิเศษสุดๆไม่เชื่อให้พี่โป๊ป follow ทุกคนใน ที่ออกรายการอยู่ตอนนี้เลย อย่าบอกนะครับว่าเล่น IG ไม่เป็นทีเปิดรูปน้องๆสาวๆให้ดูใน IG อ่ะโอ้โหหาเก่งขนาด
แก้ตัวเลยเหรอ
ไม่รู้จะพูดอะไรคือมันไม่ใช่อย่างนั้น
แต่
น่าเอามาออกรายการ
ใช่ไหมที่คุณเปิดอินสตาแกรมหญิงให้ดูเอ้ยคนนี้ดี
ไม่จริง
แต่จริงเรื่องที่ไม่ follow ฮะนี่ยังไม่ follow กันเลย
อ๋อเหรอ
เวอร์แล้วไม่ follow อะไรหรอ
ก็เขาไม่ได้อยากตาม
นี่ทุกคนเลยนี่นะฮะ
เขาไม่ได้อยากรู้เพราะคุณก็ลงแต่รูปกับจอยกับจอยนี่ฉันจะ unfollow มันก็ไปกับจอยเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะถ่ายแบบกับจอย เบื่อ
ส่วนน้ำตาลถูกเมาส์เหมือนกันว่าเหมือนผู้ชาย
ยังไงอะ
น้ำตาลเป็นคนเป็นสาวห้าว นิสัยเขาแมนๆนะฮะคือได้พอมีเพื่อนผู้ชายเยอะอะไรอย่างเงี้ย ดูแบบแมนๆแกล้งได้เล่นได้
อ๋อเหรอ
แบบเดินมาก่อนเฮ้ยพี่เล็กสวัสดีอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอ
ไม่ยกมือไหว้นะเฮ้ยพี่เล็ก
ทำไมเป็นคนอย่างนี้อ่ะโกหก
เอาอะไรเนี่ย
แต่ว่าพี่เล็กตลอด
สองคนนี้ไม่มีใครไหว้ผม
อ๋อเหรอ
ไม่จริงนี่
มันก็อยู่แล้วเขาไม่ความเคารพคุณหรอก
ใช่ใช่ไม่น่าเจอกันเลย
ก็ผิดหวังมากเจอพี่เล็ก
โอ้นิชา
คือตอนแรกอ่ะหนูมาเล่นสะใภ้จ้าวหนูก็แบบเอ้ยคู่กับพี่อาเล็กธีรเดชหนูชอบมากเพราะแบบตอนที่เล่นหนังคู่กับพี่ชมหนูแบบชอบมากค่ะแล้วทีนี้ก็แบบพอเข้ากองวันแรกหนูก็ผิดหวังเลย
อ้าวเหรอ
โอ้
เขาเป็นคนที่ปากร้ายค่ะ
นี่ไง
ปากร้ายมากเขาจะแบบกัดจิกทุกคนในกอง
วลีเด็ดๆของนางมีมาที่แบบหวยเจ็บมากอ่ะนี่หรือปากผู้ชายอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
นางนี่ต้องโดนเยอะนะ
เวลาแต่งตัวอะไรเสร็จแล้วถ้าเข้าซีนกับณิชาค่ะเขาจะรีบวิ่งไปถึงก่อนแล้วเขาก็จะตะโกนแบบณิชาทำไมช้าแบบนี้รู้ไหมทุกคนในกองเขารอยังไม่กี้นะคะหนูมาถึงสตูหนูก็เดินเข้ามาปกติแต่คำแรกที่เขาทักคือแบบณิชาทุกคนรอณิชาอยู่นะรู้ไหม
ประโยคเดียวกับพี่เลย
ใช่ค่ะเขาเป็นคนแบบนี้
นะเป็นคนดีนะ
เป็นคนเอาหน้า
ได้ตลอด
เป็นคน
เอาหน้าใช่เขาจะทำตัวเป็นคนดีอะไรอย่างเงี้ย
พี่โป๊ปสองคนนี้ไม่ควรอยู่ด้วยกัน
พี่ใส่พี่เขาทำลายพี่อยู่เลยเมื่อกี้
แต่ปกติถ้าสมมติณิชาโดนแกล้งน้ำตาลจะเป็นผู้พิทักษ์จริงไหม
จริงค่ะเขาจะเป็นคนที่แบบกางแขนปกป้อง เขาเป็นฮีโร่ค่ะแบบเวลาพี่ๆสองคนนี้แกล้งอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบเฮ้ยว่าน้องอย่างนี้ได้ไงอะไรแมนแมนแมน
แมนแมนครัช